เหลือเวลาเพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้น อีกหนึ่งสัปดาห์ครับ โดนัลด์ ทรัมป์เขาจะมีพิธีสาบานตนรับตำแหน่งว่าที่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ ซึ่งก่อนที่ทรัมป์จะมาเนี่ยปรากฏว่าความผันผวนสินทรัพย์ต่างๆยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นตลาดทองคำรวมไปถึงคริปโตเคอเรนซีครับ แล้วมีรายงานข่าวด้วยว่าเดี๋ยววันแรกที่ทรัมป์สาบานตนรับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีเนี่ยทรัมป์เตรียมจะมีการลงนามออกคำสั่งประธานาธิบดี Executive Order อาจจะเป็นร้อยฉบับเลยนะครับ แล้วดีไม่ดีจะเป็นการแก้เกมที่ไบเดนเนี่ยมีการวางยาบางส่วนเอาไว้ด้วย เพราะจะเป็นการสกัดนโยบายของทรัมป์โดยเฉพาะเรื่องของพลังงานที่อาจจะมีการไปสกัดไม่ให้ทรัมป์เนี่ยสามารถขุดเจาะน้ำมันหรือว่าก๊าซธรรมชาติบริเวณชายฝั่งของสหรัฐขึ้นมาใช้ได้ง่ายมากนัก แล้วขณะเดียวกันครับ ยังมีการทิ้งทวนจากไบเดนเพิ่มเติมอีกคุณผู้ชมฮะ เพราะล่าสุดนี้นะครับมีรายงานข่าวด้วยว่ากระทรวงการคลังของสหรัฐจะคว่ำบาตรบริษัทผู้ผลิตน้ำมันของรัสเซียอย่างก๊าซพรอมเนฟและซูกุตเนฟเตกัสรวมถึงเรือบรรทุกน้ำมันหนึ่งร้อยแปดสิบสามลำที่เคยขนส่งน้ำมันรัสเซียมีเป้าหมายเพื่อสกัดรายได้ของรัสเซียที่ใช้ในการทำศึกสงครามกับยูเครนเรือเหล่านี้ส่วนใหญ่ใช้ขนส่งน้ำมันไปยังอินเดียกับจีนเพราะมาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกและการกำหนดเพดานราคาน้ำมันโดยกลุ่ม จี เจ็ด เมื่อปี หกห้า ทำให้การค้าน้ำมันของรัสเซียเบนเข็มจากยุโรปมาขายให้กับเอเชียมากขึ้นอีกทั้งเรือบางลำยังถูกใช้ขนส่งน้ำมันจากอิหร่านซึ่งก็เป็นอีกประเทศที่ถูกสหรัฐคว่ำบาตรเช่นเดียวกันโดยรอยเตอร์เขารายงานอ้างแหล่งข่าวในแวดวงการค้าน้ำมันของจีนสองรายบอกนะครับมาตรการคว่ำบาตรครั้งใหม่นี้จะกระทบการส่งออกน้ำมันของรัสเซียอย่างรุนแรงแล้วก็บีบให้โรงกลั่นอิสระของจีนต้องลดกำลังการผลิตลงในอนาคตพอมีความกังวลเกี่ยวกับอุปทานน้ำมันจากรัสเซียสิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาน้ำมันตลาดโลกพุ่งติดจรวดเลยครับดังนั้นเองตอนนี้หลายประเทศเริ่มเตรียมการรับมือเอาไว้แล้วรอยเตอร์เขารายงานว่าประเทศฮังการีมีแผนจะหารือกับพันธมิตรในภูมิภาคยุโรปเพื่อรับมือกับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่สูงขึ้นซึ่งเป็นผลมาจากการที่สหรัฐเตรียมจะมีการคว่ำบาตรรอบใหม่ต่อบริษัทน้ำมันและก๊าซของรัสเซียครับแล้วทีนี้นอกจากราคาน้ำมันถีบตัวสูงขึ้นแล้วเนี่ยไปดูสินทรัพย์ประเภทอื่นๆกันบ้างครับตัวที่มีการปรับลดลงกลายเป็นทองคำคุณผู้ชมฮะจากก่อนหน้านี้ทองคำตลาดโลกสามารถบวกขึ้นมาได้แล้วนะครับเพราะจีนเขากลับมาซื้อทองแล้วก็เป็นการซื้อติดกันสองเดือนหลังจากว่างเว้นมาหกเดือนรวมถึงความไม่แน่ไม่นอนของนโยบายทรัมป์นักลงทุนก็เลยหันมาหาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot ก็เลยพุ่งขึ้นมาแตะอยู่ที่ สอ พันหกร้อยเก้าสิบ แต่ปรากฏยืนไม่ได้ ตอนนี้ย่อตัวลงมาแล้วครับ อยู่แถวๆ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด เพราะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐก็ดี รวมไปถึงราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้น ทุกฝ่ายเป็นห่วงว่าเดี๋ยวเงินเฟ้อจะกลับมา แล้วยิ่งจะเป็นแรงกดดันทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดไม่สามารถลดดอกเบี้ยได้ หรือว่าลดดอกเบี้ยน้อยกว่าคาดในปีนี้ก็ได้ครับ จากตอนแรกคิดว่าจะลด สี่ ครั้ง ตอนหลังมาเหลือ สอง ครั้ง ตอนหลังมาเหลือ หนึ่ง ครั้ง ล่าสุดเริ่มมีนักวิเคราะห์บางสำนักบางธนาคารมองว่าเฟดอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยเลยแม้แต่ครั้งเดียวในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ผลพวงที่ตามมาคืออะไร เงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นทันที ดอลลาร์อินเด็กซ์ขึ้นมายืนอยู่เหนือ หนึ่งร้อยเก้า แล้วครับ เมื่อเป็นแบบนั้นเอาละคราวนี้ จากตอนแรกทองกับดอลลาร์เนี่ยตีคู่กันมาเลย ตอนนี้ปรากฏเริ่มขาสั่นๆ ทองเริ่มย่อลงมาแล้วฮะ จับตาดูแนวรับทองคำตลาดโลก Gold Spot แถวๆ สองพันหกร้อยหกสิบ ให้ดีว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากก่อนหน้านี้เป็นแนวต้านติดมาหลายครั้งแต่ว่าสุดท้ายก็สามารถเบรกทะลุขึ้นมาได้ ส่วนทองคำไทยเป็นยังไง ทองคำไทยจะดีนิดนึงตรงที่ได้อานิสงส์พอเงินดอลลาร์แข็งเงินบาทอ่อน แล้วล่าสุดเงินบาทอ่อนค่าลงมาอยู่ที่ สามสิบสี่ บาท แปดสิบ กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วครับ ก็เลยช่วยประคับประคองทองไทยเบ็ดเสร็จตลอดทั้งวัน ปรับเปลี่ยนราคาไป เจ็ด ครั้ง เจ็ด ครั้งที่ว่านี้เบ็ดเสร็จแล้วทองไทยบวกขึ้นมาได้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ทำให้ทองคำแท่งขายออกบาทละ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ รูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท ปรากฏว่าวันนี้แนวต้านทองแท่งที่มาติดเอาไว้เนี่ยคือ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ ก็จับตาดูว่าจะไหวไหมวันพรุ่งนี้วันต่อๆไป แนวรับก็เลยกลายเป็น สี่หมื่นสี่พัน ถ้วนกับ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ